สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ คือแกงส้ม ชะครามไข่กุ้งสด ชะครามนะคะ ไม่ใช่ชะอม ชะครามเนี่ยเป็นพืชที่ขึ้นในดินเค็มนะคะ พบแถวแถวสมุทรสงคราม สมุทรสาคร และเพชรบุรี เราไปซื้อมาตอนที่ไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา ส่วนที่เราจะใช้ได้เนี่ยคือส่วนที่เป็นยอดอ่อน จะลดความเค็มของเขานะคะ ต้องเอาไปล้างน้ำหลายๆครั้ง จากนั้นเนี่ยนำเอาไปลวก ลวกเรียบร้อย เราก็จะเอาชะครามเนี่ยมาเจียวกับไข่ ใช้ไข่ประมาณสักสามฟองเพื่อให้มันไม่ข้นเกินไป ชะครามมันมีความเค็มในตัวเนี่ย เราไม่ต้องไปใส่น้ำปลาหรืออะไรเลย เราทอดไข่เจียวใบชะครามในกระทะขนาดเล็ก เพราะว่าเราอยากให้ออกมาเนี่ยไข่เจียวมีความหนานิดนึง ไข่เจียวใบชะครามเนี่ยแค่ทอดกินเฉยๆก็อร่อยแล้วล่ะ เพราะว่าชะครามมันจะมีความกรอบๆที่มากกว่าชะอม แล้วก็มันมีความเค็มในตัว มันเข้ากันได้ดีกับไข่เจียว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะเอามาทำแกงส้ม พักไข่เจียวให้เย็นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ทีนี้เรามาทำเครื่องแกงส้มกัน ใช้พริกแห้งสักสามเม็ด แกะเมล็ดพริกแห้งออกแล้วก็เอาพริกเนี่ยไปแช่น้ำ พอพริกมันนิ่มแล้วเราก็มาหั่นให้มันเล็กๆ เพราะมันจะทำให้เราไม่ต้องใช้เวลาในการตำนาน และพริกก็จะไม่ค่อยแล่นไป ตำพริกกับเกลือนิดหน่อย ใส่หอมแดงประมาณสักสามหัว แล้วก็ใส่กะปิประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องแกงตำสดเนี่ยมันจะหอมอร่อย แกงส้มชะอมไข่เนี่ยมันจะเป็นแกงที่มีรสชาติออกใสๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่เนื้อปลาลงไปในเครื่องแกง เหมือนกับตอนที่เราแกงแบบอื่น ใส่น้ำลงไปในหม้อสักค่อนหม้อ แล้วก็เอาเครื่องแกงลงไปละลายตั้งไฟ ทีนี้เราก็ต้องเอามะขามเปียกไปแช่น้ำเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลา ให้ออกรสสามรส ให้มีเปรี้ยว มีหวาน มีเค็ม ปรุงรสอร่อยถูกใจแล้ว เราก็จะใส่ไข่เจียวลงไป ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ให้น้ำแกงส้มเนี่ยมันซึมไปในไข่เจียว ช้อนฟองออกสักหน่อยจะได้ทำให้ดูน่ากินขึ้น สุดท้ายเราก็จะใส่กุ้งสดที่เราแกะเปลือกไว้เรียบร้อยลงไป ระวังอย่าให้กุ้งสุกเกินไป เดี๋ยวมันจะเนื้อแข็งแล้วไม่อร่อย แกงส้มชะครามไข่กุ้งสดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ